AAV สามารถเพิ่ม Market Share ได้ แล้วก็เพิ่มค่าตั๋วได้ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีของฝั่ง Domestic เขามีเครื่องบินทั้งหมด 52 53 ลำประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะยังใช้ไปสัก 45 ลำ คือยังมีสักประมาณ 8 ลำบวกลบเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้
อืม
มีไม่กี่ตัวที่สามารถทำกำไร 1Q23 เนี่ยเกิน 1Q19 ได้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย airline มาทรงดีนะครับไม่แดกละ
ครับ ครั้งที่แล้วคุณอ๋องจำได้ใช่ไหมครับว่าบอกอะไรกับเราไว้ผมถามว่าให้คุณอ๋องเลือกหนึ่งเนี่ยได้ไหมคุณอ๋องเนี่ยทำหน้าแบบ มากดดันอีกแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดสินใจบอกผมว่าไม่ได้ให้เลือกหนึ่งได้ไหมคุณอ๋องบอกว่าไม่ได้แล้วก็แนะนำเราว่าถ้ามีตังค์เนี่ย เล่นทั้งสองสายการบินเลยใช่ไหมคุณอ๋องใช่ไหม เคยบอกเราอย่างนั้นใช่ไหมบอกมีตังค์เนี่ยไม่ต้องเลือกหรอกครับว่าจะเลือก
ใช่ครับ
AAV หรือ BA นะหาร2แล้วก็ลงทั้งคู่เลยผมจำได้นะครับเดี๋ยวค่อยถามว่ามาณวันนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมหรือไม่นะครับขอขยับไปดูมุมมองของแต่ละสายการบินกันก่อนนะครับ นะขอกลับไปที่ตัว AAV Asia Aviation จำกัดมหาชนเจ้าของไทยแอร์เอเชียงบไตรมาสนี้จะดีไหมและแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเชิญครับคุณอ๋องครับ AAV
ครับ ก็เรียกว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็ มีกำไรแล้วนะครับบางๆนะครับเริ่มมีกำไรแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยความน่าสนใจหุ้นตัวนี้คือว่าณไตรมาสหนึ่งเนี่ย domestic เนี่ยโอเคฟื้นมาสัก 80-90% ละก็คือจะสู่สภาวะปกติละในฝั่ง domestic ของเขาเนี่ย market share เขาได้มากขึ้นด้วยนะครับช่วง pre covid เนี่ย market share ของเขาจะอยู่สักประมาณ 33% ปัจจุบันเนี้ย market share กินไป 37% ละ นะครับแต่ว่ากิน market share ได้มากขึ้นแล้วก็ค่าตั๋วเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปช่วงต้นๆนะครับว่าค่าตั๋วเนี่ยถ้าเทียบ domestic กันเองเนี่ยเทียบกับ pre covid ก็สูงกว่าแต่ว่า ชัดเจนครับการแข่งขันน้อยลง AAV สามารถเพิ่ม market share ได้แล้วก็เพิ่มค่าตั๋วได้อันนี้ถือเป็นเรื่องดีของฝั่ง domestic นะครับทีนี้ถ้ามาดูฝั่งอินเตอร์บ้างนะครับ ภาพรวมเนี่ยของ AAV เนี่ยยังเรียกว่าฝั่งอินเตอร์เนี่ยยังฟื้นมาไม่เยอะมากเพราะว่า
อืม
หลักๆเขายังมี route จีนอยู่ นะครับซึ่ง route จีนเนี่ยอย่างที่เราคุยมาเบื้องต้นเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยความจริงคนจีนเนี่ยโผล่เข้ามาน้อยมากเอาจริงคือโผล่เข้ามาแค่ประมาณแบบช่วงปลายเดือนมีนาฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์มันจะอยู่ตั้งแต่ไตรมาส2เป็นต้นไปว่าคนจีนจะเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ของ
ครับ อืม
AAV เนี่ยมันมีอยู่เรื่องนึงก็คือว่าเครื่องบินของเขาอ่ะอย่างช่วงไตรมาสหนึ่งอ่ะ เขามีเครื่องบินทั้งหมด52 53ลำประมาณนี้ นะครับ
ครับ
ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะยังใช้ไปสัก45ลำคือยังมีสักประมาณ8ลำบวกลบเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้
อืม
ต่อจากนี้เนี่ย จะทยอยเอาเครื่องที่เหลือเนี่ยมาใช้เพื่อ serve route จีนเป็นหลักนะครับการที่สามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยแปลว่า cost ที่ฝังอยู่ที่แบบก่อนหน้านี้ก็คือจอดอยู่เฉยๆก็มี cost ค่าเสื่อมค่าอะไรใช่ไหมครับ cost เหล่านั้นเนี่ยกำลังจะถูกแปลงมาเป็นรายได้ละ นะครับจะทำให้ ผลประกอบการเนี่ยผมเชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบค่อยๆทยอยขึ้นจาก Q1 เนี่ยคือ
อืม
break even เมื่อไหร่คนจีนเข้ามาเนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ย
ครับ
ที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง ค่าตั๋วโดยเฉลี่ยนะครับของ AAV อาจจะขึ้นมาสักประมาณ 5% โดยประมาณนะครับเทียบกับ pre-COVID ในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า
อืม
ถ้าเดี๋ยว route จีนเนี่ยกลับมาบิน ตอนนี้ที่เท่าที่เช็คข้อมูลมาเนี่ยอย่าง ช่วง pre-COVID เนี่ยของ AAV นะครับ
ครับ
ต่อ ticket น่ะเวลา route จีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 3,000 บาทประมาณนี้ ทุกวันนี้เข้าใจว่าขายได้ในเลเวล
อืม
5,000 บาทหรือบาง route เนี่ยสามารถขึ้นไปได้ถึงเกือบ
อืม
6,000 พูดง่ายๆคือ
ครับ
เกือบเบิ้ลน่ะ double แต่ว่าขายได้แพงขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับถ้าภาพเป็นอย่างนี้จริงนะครับแล้วก็
ครับ
continue ต่อเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ticket fare เนี่ยจะดีขึ้น
อืม
ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้า demand ยังดีอยู่อย่างเงี้ย load factor ก็อาจจะ continue ต่อจาก 92% ถ้ายืนอยู่ที่ 90 บวกๆเนี่ยผมก็ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ค่อยๆ
ครับ
ramp up capacity ไป
อืม
นะครับแล้วก็ตัวกำไรก็น่าจะดีขึ้นเป็นขาขึ้นเช่นกันนะครับอาจจะมีนิดนึงถ้านักลงทุนละเอียดนิดนึงเนี่ยไตรมาส
ครับ ครับ
2เนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นก็คือเมื่อกี้ที่เราเล่าไปตอน AOT เขาจะเก็บพวก landing and parking เพิ่มขึ้น อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมน่าจะโต
อืมอืม
Q1Q ไปอีกสักพักหนึ่งจนกว่าคนจีนจะกลับสู่สภาวะปกติ
ครับ ครับคุณอ๋องเวลาเราได้ข่าวว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยแบบเช่าเหมาลำมากขึ้นเยอะขึ้นหรือมีการเพิ่ม ไฟลต์บินเข้ามายังเมืองไทยของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเข้าทาง AAV มากกว่า BA ไหมหรือยังไงครับเวลาฟังข่าวจะได้แยกแยะได้ถูก
ปกติผมว่า AAV เขาพยายามที่จะทำตัวschedule flight นะครับก็คือเป็นแบบ
ครับ
เป็น schedule ไม่ใช่ charter เท่าไหร่นะครับฉะนั้น charter เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มกรุ๊ปทัวร์นะครับที่เหมากันมามากกว่านะครับอาจจะไม่ได้
อืม อืม
benefit โดยตรงกับทาง AAV แต่ว่าถ้าเราดูของ AAV เองเนี่ยตัว flight ของเขาอะทยอยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยอย่างช่วงเดือน
อืม
เมษาเนี่ยตัวเลข flight เขาก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
แนวโน้มเนี่ยจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเดิมเขาจะบินอยู่ประมาณ140 flight ต่อวันนะครับตอนนี้ตัวเลขก็มาสักประมาณ50ละแล้วเดี๋ยวค่อยๆ
ครับ อืม
ทยอยไปเรื่อยๆนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะไม่จำเป็นว่าจะต้องรอเฮ้ยมีข่าวว่านะเหมาลำเช่าเหมาลำเข้ามาเยอะๆนะเอาแค่นักท่องเที่ยวจีนไม่ว่าจะเหมาไม่เหมาเนี่ยนะโอกาสจะเพิ่มนะก็ นะค่อนข้างเยอะด้วยแม้จะไม่ใช่เช่าเหมาลำก็ตามสำหรับ AAV อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าตามแผนเขาว่าจะใส่จำนวน
ครับ
flight เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
สิ้นปีนี้ก็ลุ้นกลับไปสู่สภาวะปกติคือ pre covid ภาพน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ใช่
ผล
ซึ่งการที่เขาจะใส่
ครับ
flight เข้าไปอ่ะก็ต้องมี demand แล้วแหละถึงจะใส่เข้าไปฉะนั้นเชื่อว่ามันจะล้อตามกันนะครับ
ครับ ครับผลประกอบการล่าสุดของ AAV พลิกกลับมามีกำไรให้เห็นแล้วบ้างหรือยังนะครับคุณอ๋องครับ
มีกำไรแล้วครับบางๆนะครับถ้าเป็นตัว core profit เนี่ยจะรายงานอยู่ที่ประมาณสัก 40-50 ล้านในไตรมาส1แต่ตัว bottom line เนี่ยไตรมาส1น่าจะออกมาสัก300ล้านเพราะว่ามีตัวช่วยบางส่วนอย่าง
ครับ
FX นะครับ
อืม ครับ FSSIA แนะนำซื้อหรือแค่ถือ AAV ครับคุณอ๋องครับ
ครับก็แนะนำซื้อนะครับที่ 3.7 บาทนะครับ
โอ้โหคุณอ๋อง เป้าปลายปี 3.7 อะไรทำให้ยังคงมั่นใจอยู่ครับคุณอ๋องครับ
ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คืออย่างที่เราให้ภาพนะครับว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
stage เบื้องต้นนะครับก็คือว่า
อืม
จีนเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามาในช่วงไตรมาสหนึ่งแบบแค่นิดเดียวเองนะครับก็
ครับ
เรียกว่ากลับมามีกำไรละเราก็เลยเชื่อว่าถ้าจีนกลับมาแบบ
อืม
full steam เนี่ยแล้วก็มี pent up demand ผสมเนี่ยภาพเกิดแบบ ที่แบบ คล้ายๆแบบเหมือนคนไทยที่แบบ unlock แล้วอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นมากๆเงี้ยก็เชื่อว่าภาพนั้นน่าจะเกิดขึ้นกับคนจีนเหมือนกันที่แบบอยากมาเที่ยวประเทศไทยไม่ได้มานานละนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ขยับมาที่อีกตัวหนึ่ง BA บางกอก แอร์เวย์แอบเห็นบทวิเคราะห์ของทาง FSSIA โหเป้าพื้นฐานปลายปีนี่สูงมากเลยนะ อ่ะขอดูมุมมองก่อนแล้วกันนะครับ มุมมองที่มีต่อ BA ยังดีต่อเนื่องไหมแล้ว BA ที่เขาบอกว่า ไม่ใช่แค่สายการบินเพียวๆเนี่ยตกลงเขาทำอะไรแล้วก็มีรายได้มีการกระจายความเสี่ยงยังไงบ้างรบกวนคุณอ๋องช่วยปูพื้นฐานเสริมไปด้วยสำหรับท่านมือใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาฟังในรอบนี้เชิญครับคุณอ๋องครับ BA
โอเคครับก็อันดับแรกเนี่ย Q1 ของเขานะครับพอดีเป็นช่วง High Season ด้วยนะครับต้องบอกว่าสมุยเนี่ย High Season จะมี1กับ3นะครับ
อืม
Q1 เนี่ยผลประกอบการออกมาถือว่าดีมากนะครับกำไรออกมาประมาณ800ล้าน Core Profit นะฮะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปปี 2019อ่ะกำไรจะอยู่ประมาณไตรมาส1เนี่ย500แปลว่า
ครับ
กำไรเกิน โควิด pre โควิดไปละกำไรเกินปี 2019 ไปละในขณะที่ภาพการท่องเที่ยวเนี่ยฟื้นตัวไป 60-70% อย่างฟื้นไม่เต็มร้อยแต่กำไรเนี่ยเกินละซึ่งถ้าไปไล่
ครับ อืม
หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวดีๆนะครับ มีไม่กี่ตัวที่สามารถทำกำไร 1Q23 เนี่ยเกิน 1Q19 ได้ นะครับอย่างกลุ่ม
อืม
hotel เนี่ยถ้าไปไล่ดูดีๆเนี่ยบางตัวก็ยังไม่เกินนะตัวแบบหลักๆอย่างเซนเทลหรือเอราวัณเนี่ยกำไรยังแบบเทียบกับ19เนี่ยยังต่ำอยู่ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่1ทีนี้ประเด็นที่2ที่เมื่อกี้คุณยุทธนาถามว่าเอ๊ะกำไรเขามาจากไหนบ้างนะครับก็ผมให้ไอเดียว่า มันมี4ส่วนหลักละกันนะครับ1คือธุรกิจ airline ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นตัว drag BA มาตลอดนะครับถ้าย้อนกลับไปเปิดหน้าปี 2019 จะเห็นว่าขาดทุนก็มาจากธุรกิจ airline นี่แหละครับที่ drag ทำให้ loss นะครับขาดทุนซึ่งไตรมาสหนึ่งเนี้ยผมว่ามีกำไรละตัว airline 2คืออะไร2คือธุรกิจ airport นะครับเขามีสนามบินหลักๆเนี่ย3สนามบินก็คือสมุยตราดสุโขทัยแต่ว่าตัวที่เป็นหลักๆเลยคือตัวสมุย นะครับ ซึ่งก็ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนลักษณะรายได้เข้ามา 100% แต่ว่าจะต้องมีจ่ายออกไปบางส่วนให้กอง BA Lead นะเขามีการตั้งกอง BA Lead ก็จะมีการจ่าย Fixed Cost ไปบางส่วนนะครับธุรกิจนี้ก็ณปัจจุบันอาจจะ square นะครับก็คือแบบ break even ได้รายได้มาแล้วก็จ่ายออกไปให้ BA Lead ก็จะเจ้าๆนะครับไม่ได้มีกำไรแต่ว่าต่อจากนี้ถ้าสมมุติสมุยกลับมา 100% เนี่ยก็จะมีกำไร ได้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าต้นทุนที่จ่ายให้กอง
ครับ
BA Lead คือ fix นะครับแล้วก็ ต่อไปก็คือ อันที่3เนี่ยเขาถือหุ้นใน BDMS นะครับ
ครับ
ซึ่ง จะได้ปันผลเข้ามานะครับปีละสัก500ล้านบวกลบแถวๆนี้นะครับ
ครับ
ก็อันที่3แล้วก็อันที่4เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับ ธุรกิจสนับสนุน aviation อื่นๆนะครับ airport related ละกันนะครับก็จะมีธุรกิจ
อืม
cargo ธุรกิจ catering นะครับ catering นี่ก็คล้ายๆเสิร์ฟอาหารที่เครื่องบินแล้วก็
ครับ
ground นะครับตัวธุรกิจ
อืม
ground ประมาณนี้นะครับทั้งหมดประมาณ4ธุรกิจหลัก นะครับซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้ต้องเรียกว่าธุรกิจทุกธุรกิจกำไรหมดยกเว้น airline แล้วกันนะครับ airline นี่เป็นตัว
อืม
drag แต่ว่ารอบนี้เนี่ย airline มาทรงดีนะครับไม่
ครับ
drag ละก็เลยคิดว่าภาพรวมของ BA เนี่ยกำไรน่าจะค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ
ครับเอาละครับ FSSIA แนะนำซื้อหรือแค่ถือ BA Bangkok Airways ครับ
ครับก็แนะนำซื้อนะครับแล้วก็เป้าอยู่ที่20 บาทนะครับ
โอ้โหราคาในกระดาน14บาท10สตางค์ เป้าปลายปีนี้ให้ไว้ตั้ง20บาททำไม แก็ปทำไมตัวส่วนต่างเนี่ยมันเยอะเหลือเกินล่ะครับคุณอ๋องครับเยอะไหมเยอะมากเลยนะ
โอเคต้องให้ ไอเดียอย่างนี้กันว่าความน่าสนใจของหุ้นตัวนี้เมื่อกี้ถ้าเราแกะดูมันจะมีตัว combination ที่ผมว่ามันเป็น ตัวที่ตลาดสามารถให้มูลค่าเยอะได้ก็คือ BDMS กับตัวสนามบินสมุยเพราะว่าเป็นธุรกิจที่กึ่งกึ่ง
อืม
monopoly นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยตามหลักเนี่ย
ครับ
PE ของธุรกิจอย่างเงี้ยมันควรจะประมาณ 30 เท่าบวกลบได้ โดย BDMS เนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยต้อง PE 30 เท่าอยู่แล้วเทรด PE 35 เท่า นะครับ แล้วก็ ตัวธุรกิจ Airport ที่ Monopoly ระดับหนึ่งเนี่ยผมว่ามันต้อง
ครับ
20-30อะน่าจะมี PE ถูกไหมครับฉะนั้น2 combination เนี้ยทำให้ผมว่าภาพรวมของ
อา
BA เนี่ยควรจะเทรด PE สัก 20-30 เท่า แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่ความ
อืม
bullish ของตลาด ปัจจุบันเนี้ยถ้าอิงกำไรปีหน้าที่เราทำเนี่ย PE จะอยู่ที่ประมาณ 17 เท่าฉะนั้นผมยังเชื่อว่ามันยังมี
อืม
room ที่จะเขาเรียกว่า re-rating ขึ้นไปนะครับ PE multiple re-rating ขึ้นไปได้อยู่นะครับตามไอเดียที่บอกก็เลยมองอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย airline เป็นตัวกินกำไรไปกำไรจากธุรกิจอื่นดีๆเนี่ย
อืม
airline กินไปหมดเลยนะครับ แต่รอบนี้เนี่ย airline มีกำไรละ ก็เลยเชื่อว่าภาพรวมน่าจะดีขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เสริมให้นักลงทุนไอเดียอีกนิดนึงว่าคือกำไรตอนนี้
นะครับ
ถ้าเราไปนั่งดูดีๆ มันมีลุ้นกำไรกลับไปสักประมาณ ใน paper เราก็ปีนี้1,400ปีหน้า1,700ถ้า ดีกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยกำไรย้อนไปสักประมาณ2,001นะครับกำไร 2,001เนี่ยมันคือกำไร
อืม
peak ประมาณปี 2016 ถ้ามีโอกาสเปิด กราฟดูปี 2016 คือช่วงที่ BA อาจจะเพิ่ง IPO เข้ามาแล้วก็เข้ามาเทรดสัก
ครับ
ปีหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นราคาหุ้นเนี่ยเล่นกันอยู่แถวๆ25 บาท IPO เขาคือ
อืม
25 บาท ก็เลย
ครับ
อาจจะไม่ได้บอกว่าต้องกลับไปเทรด 25 ครับ คืออาจจะแค่ 20 ก็น่าจะ happy กันละ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสนะฮะ
ครับนะแนะนำซื้อ BA นะครับยืนยันเป้าพื้นฐานปลายปี20บาท นะช่วงนี้ครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ นะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus Online 014 หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำโดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ สมัคร Money Plus Online 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ เรามอบหนังสือจับจังหวะซื้อขายด้วย Indicator โดยเฉพาะเน้นการจับจังหวะเข้าออกเล่มนี้ให้ มูลค่า 220 บาทนะครับสนใจก็เพียงสแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอนะครับได้เลยนะหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับนี่คือล็อตล่าสุดนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยจับจังหวะซื้อขายหุ้นด้วย indicator เล่มนี้ก็ดีนะครับ นะนี่คืออีกโปรหนึ่งครับ นะ ซึ่งการวิเคราะห์ตัว volume ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจควรจะต้องมีความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ นะท่านที่ถามถึง Money Plus ออนไลน์ 012 จับจังหวะการลงทุนหุ้นแบงค์ นะครับ Top 5 Bank นะครับ Top 5 Bank นะครับและนะ Money Plus ออนไลน์ 013 นะสแกนหุ้น อย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน นะถ้าท่านสนใจสมัคร 2 หลักสูตรนี้พร้อมกัน Money Plus ออนไลน์ 012 และ Money Plus ออนไลน์ 013 ท่านจะได้ราคาพิเศษ ต่อที่ 1 ต่อที่ 2 ครับ ท่านจะได้รับหนังสือเล่มนี้นะครับ มอบให้ไปด้วย มีจำนวนจำกัดนะครับ Volume Profile ศาสตร์แห่งนักเทรดวงในมูลค่า 320 บาท มอบให้ไปด้วยนะครับเป็นต่อที่ 2 นะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ โปรคู่คลายร้อน นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า 400 บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า 400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่ม จากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย